And only you know how I give it up.
โอเคเอาไว้นะ
You are my weakness.
นี่นะครับ สวัสดีครับ ผมก็จะมาเล่นเกม HORROR โอเคไปเถอะ <laughs> แมปโรงพยาบาล รอ เดี๋ยวนะ ไอ้คนนะ ชิบหายแล้วจะติดกระติดไปเนี่ย เอ้ย ออกมาเร็วๆดิ รอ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  ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับ เมื่อไหร่จะมา บอกอีกครั้งนะเกมนี้ชื่อว่าเกม HORROR นะจ๊ะ เป็นเกมแนวแบบว่า แนวสองกล้อง ภาพอาจจะแตกๆนิดเอ๊ะกระตุกกระตุกนะ เดี๋ยวนะ โอเค เอา ขยับเองว่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งมานะ เข้าไปใกล้ดิ ฮิริอัมยู อัม อ๋อโอเค อย่างงี้ใช่ไหมเอ้ย ไม่ต้องมองหน้าด้วย คือตอนนี้เราอยู่คนเดียวเว้ย แล้วตอนนี้เป็นเวลากลางคืนนะทุกคน เดี๋ยวนะทุกคนไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปนั่งเล่นกะ โอเคมาแล้วเมื่อกี้ปรับเสียงซาว เมื่อกี้หลอนเกินไป เฮ้ย มันหันเองดิ ฉันต้องไปทางไหน ทางนี้เหรอ เอ้ยหันไปทางนี้ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ใช่อย่างนี้ปะวะ มันคืออะไรมันแปลว่าอะไรทุกคน สีอะไรวะ อ่านไม่ออกว่ะ ทุกคนเราจะเล่นอันนี้กัน part หนึ่งนะทุกคนเราไม่กล้าเล่นเว้ย น่ากลัวมากเลยอะ ตอนนี้คืออัดไปแล้ว1 นาที 50โอเค2 นาทีแล้ว เราจะอัดแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะทุกคนคือ เราเล่นคนเดียวเราไม่กล้า เราจะเอาไว้อัด EP หน้าต้อง ทุกคนก็ขอมากันละกันนะ เราไม่กล้า โอเค เมื่อกี้เราเก็บขี้มาแล้วนะ เดินไป เก็บขี้มาแล้ว โอเค อุ้ย Oh my god ไม่อยู่แล้วว่ะไม่อยู่แล้ว ทุกคนเราหยุดตรงนี้ได้ไหมอะเอ้ย ต่ออีกนิดหน่อยก็ได้ เฮ้ยนี่ตอนกลางคืนนะเว้ย คือฉันอยู่คนเดียวแล้วนี่ตอนกลางคืนนะ ทุกคน เราเล่นอีกสักตาสัก อ้ายไม่ไหวแล้ว ทุกคน รอนะ EP 2กดไลค์กันมาเยอะๆ บ๊ายบาย ขอมาเยอะๆด้วยนะ ขนลุกแล้วเด้อไม่ไหวแล้ว งั้น เราอยู่ตรงที่ตรงนี้ใช่ไหมอย่าลืมนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ กด subscribe ก็กดติดตามอันเดียวกัน โอเค บ๊ายบายนะ อย่าลืมดูคลิปหน้าอื่นๆด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย